น้องโมเดลมั่นใจเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับโอ้ห้า อ่ะนะครับมั่นใจเด้อครับท่านผู้ชมนะครับน้องโมเดลบอกว่า
โอเค โอเคไหม เออ โอเค
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราจะไปตามนะครับตัวเลขเด็กมีเซนส์น้องโมเดลนะครับผมนะครับว่าน้องโมเดลในงวดนี้หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับน้องโมเดลจะให้แนวทางเป็นตัวไหนนะครับย้ำนะครับผมนะครับทางช่องยังคงเป็นแนวทางน้องโมเดลที่ให้มาก็จะเป็นแนวทางเช่นเดียวกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับถ้าชอบก็นำไปวิเคราะห์หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับสำหรับน้องโมเดลเด็กมีเซนส์นะครับผมน้องโมเดลอยู่ตัวนี้ไหม น้องโมเดลน้องโมเดลสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีสวัสดีจ้า โอ้น้องโมเดลนะครับผมนะครับเป็นเด็กมีเซนส์นะครับผมนะครับ ใช่ มด อุ้ยได้หน่อไม้มาจากไหนนี่อุ้ยของโปรดเลยตัวนี้ โอ้โห โมเดล งวดนี้เลขออกตัวไหน
ไอ้เกิดขึ้น
ตัวไหนบอกบอกพ่อใหญ่สิ โอ้บอกลุงสิเว้าผิด ฮะ
ห้า
ห้า ห้าอะไรอีก ฮะ
ห้าหก
ห้าหก โอ้ ตัวไหนนะ ห้าหก มีห้ามีหก
ห้า
มีห้ามีหก อ่ะถ้าถ้าถูกน้องโมเดลอยากจะได้อะไร ฮะ ได้อะไรนะ อะไรเนาะนี่เนาะอยากได้อะไรห้าหก
ของเล่น
อยากได้ของเล่นโอ้ น้องโมเดลอยากได้ของเล่น อ่ะนะครับน้องโมเดล ห้าหก ถูกไหมตัวนี้ถูกไหม ถูกไหมตัวนี้ถูกไหม ถูก เอา
เฮ้ย
โอ้ย
ด้วยก็มี หาเปียวนั้น
โอ้หน่อไม้น้องโมเดลบอกว่าห้าหก
เฮ้ย
ฝันได้บ่ฝันได้เหรอ ฝันได้ อืมน้องโมเดลฝันได้ห้าหกว่าสัน อ่ะพี่น้องนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับ น้องโมเดลอยากได้ของเล่น นะครับน้องโมเดล อุ้ยคือเฮียแตกแต่น้องโมเดล ฮะ
ลาฮ้อน
ลาฮ้อน
ไอเอิญ
ยิ้มสวยยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มให้ลุงหน่อยยิ้ม
ยิ้มจะได้สวย
ยิ่งจะได้สวยแต่น้องโมเดลห้าหก
น้องโมหาหก
ถ้าถ้าถูก เอฟ ซี จะซื้อของเล่นมาให้นะ อ่าหนูหนูชอบห้าหกที่สุดใช่ไหม โอ้โห น้องโมเดลมั่นใจเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ห้าหกไหนทำมือสิไหนห้าแบบไหน ห้าโอ้ห้า อ่านะครับมั่นใจเด้อครับท่านผู้ชมนะครับน้องโมเดลบอกว่า ห้าหก เก้าห้าก็เป็นไปได้ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเอาเอาหาหกนี่แหละครับหกหาเด้อครับพี่น้องเด้องวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับน้องโมเดลบอกว่าห้าหกนะครับ โอ้ ยังไงนี่
บัว
มาบวบ
ยังกว่าเธอ
มาบวบมาบวบ หน่อไม้หน่อไม้อย่างนี้หน่อไม้หวกสิ
น้องใหม่อันนี้จะไปลวก
โอ้นี่ลวกแก้วน้ำบกพริกเด้อครับพี่น้องนะครับ
ยายจะเอาไปให้รถแม่รถน้ำเด้อ
โอ้ น้องโมเดลบอกว่าห้าหกนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเด้อนะครับก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับน้องโมเดลนะครับบอกครั้งแรกนะครับห้าหกนะครับ มั่นใจบ่
ใจ
มั่นใจ เอานะครับพี่น้องนะครับผมกับเป็นแนวทางนะครับเด้อห้าหกนะครับก็ลองเอาไป วิเคราะห์พิจารณามึงนะครับสำหรับตัวเลขห้าหกนะครับผมนะครับสำหรับน้องโมเดลนะครับผมนะครับห้าหก นะครับน้องโมเดลบอกว่าถ้าอยากได้ของเล่นว่าสันนะครับผมนะครับสาธุสาธุเด้อนะครับผมนะครับ นะครับน้องโมเดล
เมื่อไหร่เดี๋ยว
ส วัสดี เอฟ ซี หน่อยแล้วลูกสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดีสวัสดีค่ะ ขอให้เฮงๆนะคะ พูดที่ขอให้เฮงๆนะคะบอกบอกแม่แม่ เอฟ ซี หน่อย
ไอ้กา
โอ้เฮงๆนะคะน้องโมเดลอยากได้ของเล่น
ไปนี่ไปได้ลูกกินเลยเด้อบ่ต้องจง
อ่านะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่เขามารับชมนะครับผมถ้าท่านได้ชอบในตัวเลขของน้องโมเดลนะครับน้องโมเดลนะครับก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผม น้องโมเดลจะกลับบ้านแล้วบ่
จ้า
จ้าไปเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าหากว่ามีโชคเดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซีจะซื้อของเล่นมาให้เด้อ
เดี๋ยวเอาอันนั้น
อ่านะครับผมนะครับน้องโมเดลนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
โอ้
โอ้
เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลุงเหลือน้ำ
จุ๊บจุ๊บ
เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บบ่
ลุงเหลือน้ำบ๊ายบายลุงเหลือก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โอ้โทษโทษ
อ่าให้มีโศกเด้อน้องโมเดลงวดนี้นะครับจะได้ของเล่น
อุ้ย
อุ้ย
ส่ง
บ๊ายบาย
มาเด้อมาใหม่เด้อ โอเคค่ะเบิ่งโอเคจังไดโอเคกันไหน
โอเค
โอเค
ไหนโอเคไหมโอเคไหมหน่อยโอเคไหม
โอเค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 ใหม่ก่อนโอเค
โอเคไหมให้ลุงหน่อย
โอโอเคโอเคไหม เออโอเค จำไว้
อ่า
โอเคบ่
โอเค
โอเคโอเค
อ่าบ๊ายบายน้องโมเดล
ไปค่ะบ๊ายบาย
นะครับผมก็ให้เป็นแนวทางมาเลยครับเด้อนะครับให้เป็นแนวทางมาห้าหกนะครับผมนะครับห้ากับหกนะครับห้าหก กับพี่น้องก็เอาไป วิเคราะห์พิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมึงนะครับเด้อนะครับก็เป็นแนวทางเนาะนะครับผมนะครับสำหรับน้องโมเดลนะครับไหมาหาหกเด้อนะครับเด็กมีเซนส์นะครับผมเด็กมีเซนส์นะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงถ้าชอบก็นำไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับผมนะครับน้องโมเดลเด็กมีเซนส์นะครับหลุดปากออกมาแล้วนะครับห้าหกนะครับผมสำหรับหนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอบคุณการติดตามขอบคุณรับชมนะครับสวัสดีครับผม